ประเทศไทยไม่เคยสิ้นการหลอกลวงจากเรื่องอื้อฉาว วันนี้เราขอพาทุกท่านย้อนรอยคดีตำนานแชร์แม่ชม้อย ซึ่งเกิดเหตุระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีผู้เสียหาย หนึ่งหมื่นหกพัน ราย ความเสียหาย สี่พัน ล้าน หากตีมูลค่าเทียบเท่ากับปัจจุบัน คงจะทะลุหลายหมื่นล้านอย่างแน่นอน Special Case เปิดไฟล์ไขคดีในวันนี้ เราจะตีแผ่ภัยแชร์ลูกโซ่ ที่แม้ปัจจุบันจะเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวง แต่เหยื่อยังคงเหมือนเดิมก็คือประชาชนตาดำๆในสังคมนี้นั่นเอง
แม่ชม้อยทิพโสทำงานในตำแหน่งเสมียนธุรการองค์การเชื้อเพลิงในปี สองพันห้าร้อยสี่ และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จะถูกควบรวมกับองค์การแก๊สธรรมชาติแห่งประเทศไทย ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม ก่อกำเนิดเป็นรัฐวิสาหกิจใหม่ที่ชื่อว่าปตท.นั่นเองโดยระหว่างที่ชม้อยทำงานในตำแหน่งดังกล่าวได้เริ่มออกอุบายชวนเพื่อนร่วมงานลงทุนในธุรกิจค้าน้ำมัน ก่อนร่วมกับเพื่อนอีก เก้า คนก่อตั้งบริษัทปิโตรเลียมแอนด์มารีนเซอร์วิสจำกัด เพื่อทำธุรกิจค้าน้ำมันและธุรกิจเรือเดินทะเลทั้งในประเทศและนอกประเทศ ก่อนจะเริ่มชักชวนคนนอกด้วยความเป็นคนที่พูดจาดีน่าฟังน่าเชื่อถือ เลยมีคนหลงเชื่อมากมายตามสไตล์ สิบแปด มงกุฎ ชม้อยบอกว่าจะนำเงินที่คนลงทุนนั้นไปซื้อรถน้ำมันหนึ่งคัน มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท จ่ายผลตอบแทน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือคิดเป็นเงิน หนึ่งจุดสอง หมื่นบาท เทียบได้ว่า หนึ่ง ปีคนลงทุนจะได้ผลตอบแทนมหาศาลถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สูงกว่าสถาบันการเงินที่ไหนในประเทศไทยหรือในโลกด้วยซ้ำ ที่สำคัญมีการแต่งตั้งแม่ข่ายที่มีหน้าที่หานักลงทุนเพิ่ม รูปแบบนี้มิจฉาชีพและธุรกิจขายตรงยังคงใช้กันเหมือนเดิมจนถึงปัจจุบัน เงื่อนไขอีกข้อก็คือนักลงทุนสามารถเรียกคืนเงินต้นตอนไหนก็ได้ และหากกลับมาลงทุนใหม่ก็ยังได้รับผลตอบแทนเดิมด้วย แน่นอนว่าข่าวชิ้นนี้แพร่สะพัดราวกับไฟลามทุ่ง มีนักลงทุนสนใจร่วมลงขันเป็นจำนวนมาก ทำให้แชร์ของเธอมีขนาดใหญ่มหาศาล บุคคลชั้นนำในไทยต่างลงเงิน เพราะต่างคิดถึงผลตอบแทนกลับคืนที่มีมูลค่ามหาศาล โดยลืมคิดไปว่าทุกอย่างดูสวยหรูเกินไปจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นความจริง ชม้อยใช้วิธีของแชร์ลูกโซ่ทั่วโลกทำกันก็คือ หลอกให้นักลงทุนเอาเงินมาลง ส่วนหนึ่งก็จ่ายคืน อีกส่วนเก็บเอาไว้ แล้วก็หลอกให้คนลงเงินมาเรื่อยๆ สร้างฟองสบู่สุดอันตราย หากยังมีคนนำเงินมาให้ทุกอย่างก็ยังไปต่อได้ ส่วนต่างถูกนำไปเก็บไว้ในธนาคารของชม้อยแล้วก็ญาติมิตร ครอบครัวต่างได้กันหมด ช่วงแรกทุกอย่างไปได้ด้วยดี แต่สุดท้ายแชร์ลูกโซ่ก็ถึงจุดอิ่มตัว เพราะเมื่อนักลงทุนเริ่มน้อยลง การจ่ายผลตอบแทนก็ล่าช้าอย่างมาก จนที่สุดชม้อยก็ไม่มีเงินจ่ายคืนให้กับนักลงทุน ฟองสบู่แตกเปรี้ยงผู้เสียหายเลยดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับหญิงสาวและครอบครัวทันที คดีนี้ตำรวจกองปราบปรามตั้งชุดเฉพาะกิจดำเนินคดีกับชม้อยและญาติมิตรอีกนับสิบพบว่าเงินปันผลร้อยละ หกจุดห้า ต่อเดือนนั้นทำให้เกิดการพูดปากต่อปากอ้างว่ามีการหักเงินภาษีการค้าน้ำมันและค่าเด็กปั๊มทุกสิ้นปีซึ่งเป็นค่าตงที่ชม้อยเอาไปใช้และความจริงที่ค้นพบก็คือแชร์มหาปลัยนี้ไม่เคยมีการลงทุนอะไรทั้งสิ้นแต่มีแม่ข่ายคนรู้จักไปหลอกว่ามีการลงทุนจริงเผยแพร่เรื่องโกหกแก่ประชาชนอ้างว่าเป็นแชร์น้ำมัน สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไล่ล่าทรัพย์สินคืนกลับสู่หลวงท่ามกลางความไม่ไว้วางใจของสังคมขณะตำรวจหัวหน้าชุดยังโดนกล่าวหาว่ายักยอกของกลางด้วยความอลหม่านขณะนั้นรัฐบาลได้ออกพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อจัดการชม้อยที่ยังไม่เลิกทำแชร์หลอกลวงจนโดนดำเนินคดีในที่สุดณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คดีนี้ชม้อยและพวกรวม แปด คนโดนตั้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนศาลตัดสินว่ามีความผิด สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า กระทงจำคุกรวมกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ปีแต่ตามประมวลกฎหมายอาญาให้จำคุกไม่เกิน ยี่สิบ ปีอย่างไรก็ดีหญิงสาวติดคุกแค่ เจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือนกับอีก ห้า วันเพราะได้รับการลดโทษ สอง ครั้งและพ้นโทษเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชม้อยทุกวันนี้เก็บตัวเงียบไม่ออกสื่อไม่ออกไปพบใครอีกจนถึงปัจจุบันทิ้งไว้กับเรื่องราวอันอื้อฉาวที่ถูกเรียกขานว่าแชร์แม่ชม้อยนั่นเอง
แม่ชม้อยและพวกกลายเป็นรอยด่างพร้อยของประวัติศาสตร์การลงทุนไทย เมื่อประชาชนถูกสร้างฝันว่าจะรวยได้เร็วจากเงินลงทุนเพียงนิด แต่ผลตอบแทนกลับมากมายมหาศาล เมื่อถูกหลอกเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เขย่าสังคมมาก อย่างไรก็ดีจากแชร์แม่ชม้อยจนถึงปัจจุบัน สังคมไม่เคยสูญสิ้นมิจฉาชีพที่สร้างความหวังให้กับคนไทยว่าจะได้รวยเร็ว แม้รูปแบบจะเปลี่ยนไปแต่ดังที่แจ้งไว้ตอนต้น เหยื่อยังคงเหมือนเดิมก็คือประชาชนคนธรรมดานี่เอง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Special Case เปิดไฟล์ไขคดีในวันศุกร์นี้กันค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ